แม่กำปอง หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุด หนาวนี้เปิดวาร์ปพาคนข้างๆมาพักผ่อน นอนฟิน รับลมหนาว กับ 18 ที่พักแม่กำปอง อัปเดตปลายปี 2021 เริ่มกันที่บ้านสุพรรณภูมิแม่กำปอง ที่พักสไตล์ boutique eco ออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติ มีห้องพัก 4 แบบ สวย มีเอกลักษณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ และที่นี่ยังมีไฮไลท์เป็นสะพานแขวนเหนือยอดไม้ ให้เช็คอินเก็บบรรยากาศความประทับใจได้อีกด้วย แม่กำปองฮิล ที่พักบนเนินเขามาพร้อมวิวพาโนรามามองเห็นวิวได้แบบเต็มตา มีห้องพักให้เลือก 3 แบบ มีทั้งเต็นท์โดมและเต็นท์กระโจมที่เป็นห้องพักโซนใหม่ โดยที่เต็นท์กระโจมมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำหน้าห้อง ให้นอนแช่น้ำชิลๆ ดูมองวิวเขาได้แบบจัดเต็ม แม่กำปองป้ายแดงพรีเมียมแอนด์โฮมสเตย์ที่พักสไตล์ล้านนา ติดลำธารใกล้แลนด์มาร์คหมู่บ้าน มาพร้อมห้องพักโซนใหม่ ที่จะยกระดับการพักผ่อน ห้องพักตกแต่งแบบ homey มีมุมน่ารัก มาพร้อมอ่างอาบน้ำให้นอนแช่ตัวผ่อนคลาย ที่รับรองเลยว่าการพักผ่อนในโฮมสเตย์ครั้งนี้ดีอย่างกับนอนรีสอร์ท ฮิมดอยโฮม ที่พักบรรยากาศดี ติดลำธาร มีห้องพักน่ารักน่ารัก ตกแต่งได้อย่างอบอุ่น มาพร้อมกับห้องพักที่มีห้องใต้หลังคา และยังมีบ้านพักโซนริมน้ำบรรยากาศดี ที่เดินไม่กี่ก้าวก็เอาเท้าจุ่มน้ำได้อย่างสบายใจ เดอะการ์เรตแทแม่กำปอง ที่พักสไตล์โบฮีเมียนโมร็อกโกสุดเก๋ไก๋และมีเอกลักษณ์ มีห้องพักให้เลือกถึง 20 ห้อง แต่ละห้องตกแต่งในสไตล์ที่ต่างกัน สวย มีมุมถ่ายรูปเยอะ บริเวณรอบๆที่พักยังมีลำธารน้ำไหล ให้เดินเล่น ถ่ายรูปสวยๆได้จนเมมเต็ม บ้านอิงดอย ที่พัก location ดี วิวสวย ตั้งอยู่บนเนินเขา มองเห็นธรรมชาติแบบ 180 องศา บ้านพักออกแบบมาในสไตล์ล้านนาหลังเดียว มีพื้นที่ส่วนตัวให้พักผ่อน มีระเบียงกว้างขวาง ให้หามุมชิลๆนั่งเล่น นั่งพักผ่อน และที่นี่ยังมีคาเฟ่และร้านอาหารให้บริการอีกด้วย บ้านน้อยกลอยใจ บ้านไม้สองชั้นสไตล์ล้านนา กลางหมู่บ้านแม่กำปอง ที่นี่มีห้องพักแค่เพียง 3 ห้องเท่านั้น คือห้องดอกเมี่ยง ห้องดอกกาแฟ และห้องดอกแม่กำปอง ทุกห้องพักมีพื้นที่ระเบียงนั่งเล่น พักผ่อน ดูวิถีชีวิตความ slow life ของหมู่บ้านแม่กำปอง บ้านไม้ไผ่เทียมตาแม่กำปอง ที่พักทำเลดีติดภูเขา วิวสุด green บ้านพักตกแต่งได้เป็นอย่างดี ใช้วัสดุจากธรรมชาติ สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ หน้าห้องพักมีระเบียงกว้าง หันหน้าออกสู่วิวเขา และพื้นที่ของที่พักยังมีลำธารน้ำไหลผ่าน ให้ลงมาเดินเล่น เอาเท้าจุ่มน้ำได้แบบชิลๆ บ้านอัญชันโฮมสเตย์ บ้านไม้2ชั้น ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านญาติ ที่พักมีให้เลือกทั้งแบบบ้านหลังใหญ่ แบบเหมาหลัง และห้องเล็กสำหรับ 2-4 คน นอกจากนี้ที่นี่ยังอยู่ใกล้แลนด์มาร์คของหมู่บ้าน ให้ออกมาเดินเล่น หาของอร่อยๆกินได้ตลอดวัน เฮือนอุ้ย ที่พักแบบบ้านไม้ ท้ายหมู่บ้านแม่กำปอง ที่เน้นการพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวเงียบสงบ ตกแต่งเรียบง่าย แต่ครบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และที่นี่ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ ให้ฝากท้องได้ทุกเมื่อ บ้านชื่นชีวา ที่พัก location ดีบนเนินเขา บรรยากาศร่มรื่น มีห้องพักทั้งหมด 5 ห้อง ภายในห้องตกแต่งได้เป็นอย่างดี พื้นที่ส่วนกลางเป็นระเบียงกว้าง มองเห็นวิวสวยๆของหมู่บ้านแม่กำปองได้ คุ้มเคียงดอย ที่พักสไตล์ล้านนา สวยและมีเอกลักษณ์ แถมยังอยู่บน location ที่ดี ห้องพักเรียงไล่ระดับบนเนินเขา มีห้องพักที่ตอบโจทย์ จะมาคนเดียว มาเป็นคู่ หรือว่ามาเป็นกลุ่ม ก็มีห้องให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ และที่นี่ยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่เที่ยวยอดฮิตของหมู่บ้านแม่กำปองอีกด้วย คุ้มเพียนหวนชามาโฮมสเตย์ ที่พักล้านนา มองเห็นบรรยากาศหมู่บ้านแม่กำปองได้แบบ 180 องศา ที่นี่มีห้องพัก 4 แบบ ซึ่งทุกห้องตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ และนอกจากนี้ยังมีบริการอาหารเหนือในช่วงมื้อเย็นอีกด้วย บ้านพักริมน้ำใบเฟิร์น ที่พักเล็กๆริมธารน้ำไหล บ้านพักของที่นี่ทุกหลังหันหน้าออกสู่วิวธรรมชาติ มีระเบียงหน้าห้องให้นั่งจุ่มขาแช่เท้าลงในลำธาร ส่วนของห้องพักก็ตกแต่งได้เป็นอย่างดี เรียบง่าย น่าพักผ่อน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทีเดียว บ้านหลงเขาแม่กำปอง ที่พักสไตล์โมเดิร์นบรรยากาศดี พื้นที่โซนชั้นล่างของที่พัก อยู่ติดกับธารน้ำไหล มีมุมพักผ่อนชิลให้นั่งห้อยขา หรือจะมาเดินเล่น ถ่ายรูปก็ได้มุมสวยๆ และที่นี่ยังมีคาเฟ่ให้บริการในชื่อหลงเขาคอกาแฟ บ้านต้นไม้แม่กำปอง ที่พักสุดร่มรื่นท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ บ้านต้นไม้หนึ่งเดียวณหมู่บ้านแม่กำปอง มีห้องพักทั้งหมด 5 หลัง และที่นี่ยังมีสะพานต้นไม้ให้เดินเล่นชิลๆชมวิวพระอาทิตย์ตก และวิวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนอีกด้วย The Escape House บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ มีสเปซที่เป็นส่วนตัว ตั้งอยู่บนพื้นที่กว้างขวาง ภายในพื้นที่มีลำธารน้ำไหลผ่าน มีมุมพักผ่อนชิลๆ มีรังนกบาหลี และมุมพักผ่อนทั่วบริเวณ ให้คุณได้เอนกาย พักใจท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ธารทองหลอด ที่พักสไตล์ล้านนาสุดกว้างขวาง ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและลำธารให้ feel การพักผ่อนสไตล์รีสอร์ทภายในห้องพักจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นอย่างดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน นอกจากนี้ภายในพื้นที่ของที่พักยังมีมุมพักผ่อนให้เดินเล่นและถ่ายรูปได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้คือ 18 ที่พักบ้านแม่กำปอง อัปเดตปลายปี 2021 ถูกใจที่ไหน ต้องรีบจด list แล้วตามเรามาพักผ่อนกันสักคืน 2 คืน รับรองเลยว่าแม่กำปองเป็นสถานที่ที่เหมาะชาร์จพลังงานดีๆ อยู่ให้ธรรมชาติเยียวยา และครั้งหน้าเราจะพาไปเช็คอินกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะครับ